ไหนดูดิเออเออเออ ไหนดูแผลดิ โอ้ยแผลเวอะเลยชนกันสังกะสีฮะ
เคยทำแผลขนาดนี้อยู่เคยไหม เคยทำขนาดนี้ไหมแผลไหม
โอ้ยหนักกว่านี้ก็เคยเออ อันนี้เบาๆแล้วนี่เย็บเองง่ายไม่ยากดึงเข้ามาใกล้ๆจะดูเพียงแต่ว่าต้องล้างแผลให้สะอาดแล้วก็ดูเส้นเลือดมาเกี่ยวรอบนึงว่ะ ยังจะดูแผลมันก่อน เดี๋ยวฉีดยาเข้าไปก็น่าจะซึมแล้วก็ค่อยค่อยเย็บ
ฉีดได้ไหมเนี่ย
เข้ามาใกล้ๆ มันห้าวเลยใช่ไหมนี่
เอาสิลูกเล็กๆเองลูกได้เดือนเดียว
เอ้ย
ว่าจะรอจะอีกรอบสองจะผสมบ่
เอาเอาโอเคเดี๋ยวฉีดยาแป๊บนึง ยา ตัวนี้แหละสักห้าซีซีได้อยู่แล้ว ไม่ได้เย็บ <coughs> ปกปองเอาวัวไปทับอยู่
บ้านไหนอีก
แต่ สลืมสลืออ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่แผล นี่คนถ่ายให้เลยไอ้คนถ่ายไม่มา แผลเย็บเรียบร้อยประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว แต่เนี่ยก็พ่นยาอะไรประจำด้วยนี่มันโดนเส้นเลือดตรงนี้มันฉีกด้วยนี่
ว่า
แต่เลือดมันคอดแล้วแหละมัดไว้แล้วแหละเออ
ว่ามันให้จับอยู่เป็นหยังเหรอ บ่คืองัวแคะนะงัวแคะนี่มันสิรักษายากอยู่ เฮ้ยดี สเปน
เออสเปรย์ม่วงก็ได้
ติดคนเลย
แต่ม่วงอยู่มีขายเป็นขวดสามร้อยป่ะ
อืมอืม
นี่
เอามาสีไม่มี
สองร้อย
มีอยู่เอสองร้อยกว่าสาสามร้อย
มีป่ะ
คนเล็กคนใหญ่แล้วแต่
สองร้อยเก้าสิบ
บ่ สเปรย์พ่นกันนอนกันยังบ่
อืม อืม
อ๋อ
นี่เมื่อนั้นยังไปซื้ออยู่ร้านเพื่อนเอง
เออได้ไปเอาอยู่บ้านไง
สีเขียว
โอเคโอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็ดูตามประการเอาเด้อ <laughs> ฉีดอักเสบฉีดอะไรให้แล้วแหละเดี๋ยวก็ฟื้นเดี๋ยวมันหมดฤทธิ์ยาก็ฟื้นแล้ว เก็บของก่อน โอเค เก็บของได้ ไปต่อ